สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันเช้านี้นะครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเราไปเริ่มดูสถานการณ์ลำน้ำและน้ำในเขื่อนกันก่อนครับ แล้งนี้จะเหลือน้ำไว้ใช้จ่ายกันได้แค่ไหนนะฮะ พี่น้องดูนะฮะ เรามาเริ่มกันที่ลุ่มน้ำสายหลักฮะ โดยจากภาพรวมทั้งประเทศก็จะเห็นว่าภาคเหนือระดับน้ำยังน้อยนะครับในขณะที่ภาคอีสานระดับน้ำในลุ่มน้ำนั้นยังปกติ และก็เส้นเลือดใหญ่ของภาคกลางนะฮะ อย่างลุ่มเจ้าพระยานั้นก็ถือว่าระดับน้ำอยู่ในระดับปกตินะฮะ หากแยกออกมาเป็นสายๆนะฮะ สำหรับภาคเหนือพี่น้องก็จะเห็นว่าแม่น้ำปิงหรือแม่และแม่น้ำวังนะฮะ มีระดับน้ำจัดว่าน้อยโดยที่แม่น้ำน่านเป็นสายเดียวทางเหนือนะฮะที่ณวันนี้มีระดับน้ำปกติในขนาดเดียวกันนั้นสำหรับแม่น้ำยม แม่น้ำยมนั้นมีสถานการณ์ที่เรียกว่าน้ำน้อยวิกฤตเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นแม้ว่าแม่น้ำยมจะไหลผ่านพื้นที่ทั้งสิ้น สิบเอ็ด จังหวัดนะครับพี่น้อง ในภาคเหนือก็ได้แก่พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก อุตรดิตถ์ พิจิตรนะฮะ แล้วก็ไปสุดทางที่จังหวัดนครสวรรค์นั้นแต่จังหวัดที่น่าจะโฟกัสเฝ้าระวังขาดแคลนเรื่องน้ำในแม่น้ำตอนนี้ก็น่าจะเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เกือบทั้งหมดที่อยู่ในลุ่มน้ำยมนะฮะ ที่ ที่เนื้อที่ของจังหวัดทั้งหมดนะฮะ ติดลุ่มแม่น้ำยมก็คือมีอยู่สองจังหวัดนั่นก็คือแพร่และสุโขทัยนะพี่น้องสองจังหวัดนี้ก็เฝ้าระวังกันนะครับ ในขณะที่ลุ่มน้ำในภาคอีสานนะอย่างลุ่มน้ำชี นะฮะ ลุ่มน้ำชี ลุ่มน้ำมูลบน และก็ลุ่มน้ำมูลล่างนะ ก็มีระดับน้ำในระดับปกตินะทางอีสานนะเห็นไหมครับ โดยที่เราไปดูสถานการณ์ปริมาณน้ำในเขื่อนกักเก็บฮะ อ่างกักเก็บน้ำกันนะ สิ้นสุดณวันที่ ยี่สิบ นะฮะ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสีที่พี่น้องเห็นนั้นเป็นปริมาณของน้ำที่กักเก็บไว้ณปัจจุบันนะฮะ สีเหลืองนั่นก็อยู่ในระดับน้ำน้อยวิกฤตเลยนะครับ วิกฤตเลยสีเหลืองนั้นเหลือร้อยละสิบถึงสามสิบของความจุอ่างเท่านั้น สีเขียวถือว่าปริมาณยังน้อยอยู่นะฮะ ที่ร้อยละสี่สิบไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่สีน้ำเงินก็มีปริมาณพอใช้นะ ก็คือสีน้ำเงินขึ้นไปนี่ก็โอเค ได้ในระดับร้อยละห้าสิบไปจนถึงร้อยละเจ็ดสิบนะครับ สำหรับสีแดงนะฮะ นั้นมีน้ำในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้เต็มความจุอ่างของเขื่อนนะ นั่นเองนะฮะ เห็นภาพรวมรวมทั่วประเทศแล้วเป็นยังไงครับพี่น้อง <laughs> ยังพอไหวกันไหมครับ โดยมาดูรายภาคกันเลยครับเริ่มที่ภาคเหนือก่อนนะฮะยังไม่มีเขื่อนที่ถือว่าน้ำน้อยวิกฤตเลยฮะไม่มีสีเหลืองเลยไหมครับพี่น้องโดย เขื่อนที่จัดว่าน้ำยังน้อยและมีปริมาณน้ำไม่เกินร้อยละห้าสิบหรือไม่ถึงครึ่งไม่ถึงครึ่งของความจุอ่างก็ได้แก่เขื่อนสีเขียวอะไรพี่น้องเขื่อนสิริกิติ์อุตรดิตถ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนพิษโลกนะฮะแล้วก็เขื่อนแม่ม็อกลำปางที่เหลือก็คือเขื่อนที่มีปริมาณน้ำกักเก็บพอใช้แล้วนะฮะร้อยละห้าสิบขึ้นไปนะฮะก็ได้แก่เขื่อนภูมิพลตากแม่งัดสมบูรณ์ชนนะฮะแม่กวงอุดมธาราเชียงใหม่ แล้วก็เขื่อนกิ่วลมรวมถึงเขื่อนกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางด้วยฮะ ก็มาดูพื้นที่ภาคอีสานกันครับซึ่งจะเห็นว่ามีเขื่อนที่จัดว่าปริมาณน้ำน้อยไม่ถึงร้อยละห้าสิบหรือยังไม่ถึงครึ่งอ่างนะฮะก็มีจำนวนอยู่ทั้งหมดห้าเขื่อนด้วยกันฮะห้าเขื่อนด้วยกันอยู่ที่อีสานบนทั้งหมดเลยพี่น้องเห็นไหมครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าปีนี้นี่ทางอีสานบนนั้นฝนน้อยเหลือเกินนะฮะนั่นก็คือเขื่อนห้วยหลวงอุดรนะฮะ แล้วก็เขื่อนน้ำพุงเขื่อนน้ำอูนเมืองสกลนครแล้วเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์รวมถึงเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นและเขื่อนจุฬาภรณ์ชัยภูมินะฮะอยู่ทางตอนบนๆทางนั้นเลยส่วนเขื่อนที่เหลือในภาคอีสานนั้นล้วนที่เหลือนั้นก็ล้วนมีปริมาณน้ำระดับพอใช้นะฮะก็คือระดับร้อยละห้าสิบขึ้นไปนะฮะสีน้ำเงินก็ได้แก่เขื่อนลำตะคองเขื่อนลำพะเพิงเขื่อนมูลบนเขื่อนลำแซะนะฮะซึ่งเขื่อนที่ผมบอกมานี้อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาทั้งหมดนะฮะโคราช แล้วก็เขื่อนนางรองฮะลำนางรองบุรีรัมย์รวมถึงเขื่อนสิรินธรอุบลราชธานีในจังหวัดอุบลนะฮะ โดยไปดูภาคกลางกันบ้างครับสำหรับภาคกลางนั้นมีเขื่อนที่มีปริมาณน้ำในเขื่อนน้อยเลยนะครับมีระดับวิกฤตเลยนะสีเหลืองพี่น้องเห็นไหมครับ ฮะวิกฤตเลยทีเดียวอยู่หนึ่งเขื่อนคือน้ำไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่างนั่นก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีนะฮะส่วนเขื่อนที่เหลือทางด้านตะวันตกนะพี่น้องดูนะฮะสี่แห่งก็คือเขื่อนทับเสลา ที่จังหวัดอุทัยเขื่อนกระเสียวสุพรรณบุรีเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีนั้นมีน้ำพอนะครับพอใช้ที่ระดับร้อยละห้าสิบขึ้นไปนะฮะแต่สำหรับในพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นนะฮะพี่น้องดูสิครับเหลืองเลยนะครับต้องเฝ้าระวังนะครับเนื่องจากมีเขื่อนที่จัดว่าน้ำน้อยวิกฤตนะฮะไม่ถึงร้อยละสามสิบอยู่สามเขื่อนคือเขื่อน นฤบดินทรจินดาที่ปราจีนบุรีฮะแล้วเขื่อนขุนด่านปราการชน นครนายกรวมถึงเขื่อนคลองศรียัดนะฮะคลองศรียัดจังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนเขื่อนที่เหลือนั้นอยู่ใน อ่าเป็นเขื่อนที่มีระดับกักเก็บน้ำปกตินะฮะก็เกินครึ่งขึ้นมานะฮะเกินร้อยละห้าสิบขึ้นมาก็ได้แก่ เขื่อนบางพระนะฮะชลบุรีแล้วก็เขื่อนปลาไหลและเขื่อนประแสของจังหวัดระยองเขานะฮะ โดยเขื่อนในภาคใต้ฮะภาคใต้มาดูภาคใต้ตอนบนนั่นก็คือเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีและเขื่อนปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นมีน้ำ จัดเก็บอยู่ในระดับที่น้อยนะยังไม่ถึงครึ่งอ่างเลยนะฮะคือไม่เกินร้อยละห้าสิบของความจุอ่างแต่ในขณะที่เขื่อนรัชประภาที่สุราษฎร์ธานีนั้นมีระดับน้ำกักเก็บพอใช้นะก็คือร้อยละห้าสิบขึ้นไปในตอนนี้ โดยที่เขื่อนด้านล่างสุดนะฮะเขื่อนบางลางจังหวัดยะลาอันนี้มีน้ำกักเก็บเหลือเฟือนะฮะเพราะระดับน้ำเกือบเต็มความจุคือร้อยละแปดสิบขึ้นไปนั่นเองสีแดงพี่น้องเห็นไหมครับ กลับมาดูลักษณะอากาศวันนี้กันจนถึงพรุ่งนี้นะฮะจากภาพพื้นลมล่างหอบความชื้นพัดเป็นลมตะวันตกปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคเช่นเคยนะ โดยพี่น้องก็ดูแนวลูกศรก็ได้ง่ายๆฮะเป็นแนวตะวันตกฮะลมก็พัดเป็นแนวตะวันตกผ่านภาคเหนือภาคกลางภาค แล้วก็เป็นตะวันตกเฉียงใต้ผ่านตะวันออกและภาคอีสานนะฮะโดยที่ภาคใต้วันนี้ลมขยับนะฮะเมื่อวานเป็นทิศตะวันตกเยอะๆวันนี้ขยับกลับมาเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะแล้วก็ตะวันตกบางส่วนเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมก็คือ กำลังลมวันนี้โอ้โหอ่อนมากเลยนะครับพี่น้องลมอ่อนนะสปีดอ่อนโดยเฉพาะช่วงกลางวันนะฮะช่วงตอนกลางวัน ดังนั้นลักษณะเช่นนี้มันก็จะมีผลทำให้ ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยเรามีอากาศร้อนขึ้นกว่าเดิมนะฮะเนื่องจากสปีดลมอ่อนกว่าเมื่อวานจากสปีดลมลดลงและก็จะส่งผลให้ฝนฟ้าคะนองลดลงตามไปด้วยนะครับพี่น้อง ก็เนื่องจากว่าพอลมมันลดนะฮะสปีดลมมันลดแนวยกศอกของลมมันก็น้อยลงนั่นเองนะครับ ก็จะคงจะมีนิดๆหน่อยๆแล้วครับวันนี้นะครับโดยภาคเหนืออากาศจะร้อนนะอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศานะฮะวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มแตะสี่สิบขึ้นนะครับภาคกลางของไทยอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศากรุงเทพมหานครวันนี้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาสำหรับภาคตะวันออกอากาศร้อนตอนกลางวันนะฮะอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาโดยที่ภาคใต้มีอากาศร้อนเช่นกันนะฮะอุณหภูมิช่วงบ่ายสูงสุดเฉลี่ย สามสิบถึงสามสิบหก องศาและภาคใต้นี่ก็ยังคงจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะฮะร้อยละสิบของพื้นที่ในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีอากาศร้อนนะครับตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่คลื่นลมในทะเลนะวันนี้ฮะอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ